กราบสวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้กะมีข้าวปุ้นน้ำยา น้ำยากะทิเนาะจ้ะ อาจสิบ่เห็น มามากินผักหลายๆกะละมังเลยพี่น้อง กินไหน นั่งนี่ก็ได้เลยทำไม ไม่เอาไม่เอาไอ้นี่เหรอ น้ำยากะทิ ใส่ปลาร้าให้เก้าด้วยจ้ะ ผักกันมีหลายอย่างกะมีใบแมงลักเนาะจ้ะเฮ็ดเสร็จใหม่ๆเลยพี่น้อง อืมใส่ลูกชิ้นปลา ไม่เอาผักเหรออังอืมแซ่บคักพี่น้อง มามาอืมผักเป็นกะละมังด้วยผักซีลาวก็มี ใบอีตูก็มี ผักซีก็มี ผักกาดหินก็มีบ่อึดแต่ผักจ้ะมื้อนี้ไปตลาดอืมมันฮ้อนหาดีๆในตู้น่ะ ใส่ตีนไก่ใส่เลือดไก่อืมแซ่บแฮงพี่น้องผักกาดหินผักกาดหินบ้านเฮามีไหมเห็นไหมใส่หลายๆอย่างแซ่บอืมผัก ผักหลายๆมันแซ่บจ้ะมะเขือก็สดๆบ้านเฮาใส่มือเอามันเป็นเลือดหมูสิแซ่บอยู่พี่น้อง เลือดไก่อืมมักกินเลือดหมู ผักชีก็มี
ใบแมงลัก
เออมันต้องกินกับใบแมงลักจะอร่อย กินกับลูกซ้ายก่อน อืมผักชีลาวอ่ะ อืม
หอม
ใบแมงลัก พอดีไหม
พอดีนะ แต่ว่า
หนูกินเป็นไหมเนี่ย
เห็น
ผักกาดหิน มันจะมีกลิ่นเฉพาะมัน มันจะ เผ็ดๆนิดหน่อยเหมือนวาซาบิ อืม ป้าจะเข้าแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอหนูออกก่อน ตอนนี้เขาไปอยู่กับอาม่า
ใครโทรมา
ฟ้าไง
ไม่ใช่ โทรมาบอก
องค์
เหรอ ตอนนี้ไปแล้วใช่ไหม
ไม่รู้แต่เขาโทรมาบอกว่าเดี๋ยวคงจะไป
เชิญซื้อ
อืม หนูก็ถามว่าไปตอนไหนเขาบอกตอนนี้เลย หนูก็อ้าวเขาเขาไม่เห็นบอกหนูเลย
อืม เออ เมื่อเช้าก็ไม่บอก
ไม่ได้เตรียมตัว
อืม ผักเยอะเว้ย
เลือกไม่ถูก
ผักชีลาวก็อร่อย ป้าชอบผักชีลาว อืมใบอีกนางตูกับแซ่บหอม อืมมะเขือร่วงข้างล่าง เอาถึงไหม
นะ
ผัก พริกแกงเผ็ดอยู่
เผ็ดอยู่ ถ้าให้จี๊ดกว่านี้ต้องพริกป่น
นี่นะ นี่ก็เผ็ดละ เลยไม่เอา ใส่พริกเยอะวันเนี้ย อืมเอาก้านมาทิ้งทำไม อืม ก้านเนี่ยอร่อยกรอบๆ
เดี๋ยววันหลังค่อยออกกล้องกับแม่
อืม คำใหญ่ๆ แม่ว่าวันนี้เลือดไก่มัน มันดูแข็งก็ด้างป่ะ
ต้มนานนะดิ
ไม่ใช่มันมาจากเขาแล้ว
เอาเหรอ เขาฟรีซมา
อืม กินกับป่นปลาทูนะอร่อย กับจาก
อันไหน
วาซาบิเมืองไทย
มันก็ไม่ได้เผ็ดนะ มันแค่
ซาซา
ขึ้นจมูกเฉย
มันจะ เขาเรียกอะไรวะซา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  เรียกไม่ถูกนะ
ฉุน
อืม
มันจะออกฉุนๆนิดนึง
ขึ้นจมูกอ่ะ
แต่หนูชอบไอ้ผักอันนี้ที่สุด
ลองลอง
กับไอ้ผักชีลาวสุดยอด
กินขนมจีนต้องกินผัก ทำหม้อใหญ่ อาม่ากินอะไรเมื่อเช้า
ขนมจีนน้ำยา แล้วก็ขนมจีนแกงไก่
ซื้อเขาเหรอ
อืม เอามากินอันนี้ไม่ได้หรอก
เฮ้ย กระมังบักไงมีหลากหลาย อืม สิบนาทีแล้ว ลืมอะไรรู้ไหม ลืมใส่กระชาย
อ๋อถึงว่ามันไม่ค่อยเผ็ดร้อน
กระชายมันทำให้หอม ไม่ค่อยลืมใส่กระชาย มันไม่มี ไม่ได้ซื้อมาลืมซื้อ
แต่แค่นี้ก็พอ เนี่ยเดี๋ยวไปจีนนะก็ ถ่ายให้เขาดู ผักชีไทยไม่มีเลยวะอ๋อเนี่ยเดี๋ยว
ฮะ ไปแล้วพี่น้อง อะไร ไปแล้วจ้า กดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้า